โอเคครับผมวันนี้ก็ขอกล่าวสวัสดีกับทุกคนนะผมก็กลับมาพบกับเหมือนเดิมกับ DVG Channel เกมเช่นเคยผมแล้ววันนี้ก็กับเกม Minecraft กันอีกครับผมกับแมปมีชื่อว่า กับแมปมีชื่อว่า Robin Hood the Legend of Sherwood นะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมชาวบ้านมันติดบั๊กขนาดนั้นนะ เอาแล้วมันติดบั๊กมันติดบั๊กเดี๋ยวแป๊บนึง ได้ไหมโอ้ไม่ได้ โอเคเดี๋ยวเราช่วยมันก่อน อ้าวมันตายพอดีเลย เรียบร้อยครับมันตายนะครับผมจะ ขออนุญาตสปอนก่อนดีกว่า อันนี้ก็คือชาวบ้านวิลเลจเจอร์นะครับผมพอดีเมื่อกี้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะครับพอดีชาวบ้านมันติดบั๊กเนาะตัวจมลงเนี้ยเนาะ แล้วมันก็ตาย <laughs> นะครับ แล้วก็จะมีเหมือนเดิมว่าผมเป็นเมืองเล็กๆครับเป็นหมู่บ้านเล็กๆอย่างนี้นะครับแล้วก็จะมี มีกาดมียามเฝ้าประตูเมืองนี้นะครับผมแล้วก็จะมี iron golem ผมที่เป็นยามเฝ้าหมู่บ้านนะครับผมเป็นหมู่บ้านเล็กๆอย่างนี้ครับ ก็ไม่มีอะไรหรอกครับก็เป็นเพียงแค่แบบหมู่บ้านเล็กๆแค่นั้นเอง เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับผม นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อาจจะมีประมาณนี้เนาะ เป็นหมู่บ้านเล็กๆเองครับผมแล้วก็เพิ่มเติมคือมีคอกหมูนะครับอ้าวเฮ้ย อ้าวลูกลูกมันอยู่ไหนล่ะ ฮโยจำได้ว่ามีเจ้าตัวน้อยอยู่ตรงนี้นะครับ เอ๊ะ เอ๊ะอันนี้มันยังไง แล้วผมก็ตรงนี้ก็เป็นทุ่งหญ้าโล่งๆนะครับผมโดยมีต้นไม้อยู่นะครับ เนาะเนี่ยนะครับมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ วันนี้ก็วันศุกร์นะครับผมวันศุกร์ วันนี้วันศุกร์ที่สิบสี่นะครับ พูดสำเนียงออกอีสานนิดนึงนะครับ ก็ วันนี้ก็เห็นบอกว่าเห็นช่อง Top News บอกว่าจะมีเราชนะนะครับผมมาอีกเนาะ ไม่รู้ว่ามันจริงไหมนะเพราะว่าตอนนี้คนเขากำลังรอเอ่อเราชนะอยู่นะครับแอปนะครับผมใครที่ สำหรับใครนะผมที่ได้ดูดูข่าวหรือชอบดูข่าวกับ Top News กับพ่อกับแม่นะครับก็ ก็บอกด้วยนะครับก็ ก็คอมเมนต์ด้วยนะครับใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ Top News ก็มาบอกด้วยนะครับหรือคนที่ชอบดูข่าวหรืออะไรเงี้ยเนาะ ที่เกี่ยวกับว่าเออจะมีการทำเราชนะเกิดขึ้นนะครับ เออก็คอมเมนต์ อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยครับผมคอมเมนต์ด้วยนะครับโอเคครับผมก็ ครับก็ประมาณนี้เนาะ ช่วงนี้ DVG Channel อาจจะไม่ทำอาอาอาจจะไม่ได้ทำคลิปรีวิวหรืออะไรนะครับผม ก็ต้องขออภัยอีกทีหนึ่งนะครับ ยิงใส่พระอาทิตย์มันเป็นยังไงนะ มันจะกลับมาที่เดิมว่ะ เออโดนไหมเฮ้ย โดนเลยไหมมีใครเป็นอะไรไหมมีใครบาดเจ็บอะไรไหม นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเชื่อว่าหลายคนนะโรบินฮูดนี้คือตัว skin ผมเองผมมีสตีฟในชุดโรบินฮูดนะครับ โรบินฮูดคือใครผมจะมาเล่าให้ฟังโรบินฮูดก็เป็นเหมือนนักธนูนะครับผมซึ่งใครที่เคยดูการ์ตูนเด็กอะเนาะการ์ตูนสมัยเด็กๆอะอะไรเงี้ย โรบินฮูดเป็นนักธนูที่เรียกง่ายๆว่า เก่งกาจที่สุดนะครับผมก็ เรียกว่ายังไง คือเก่งกาจที่สุดนะผมเป็น เป็นตัวละครที่แบบว่าเป็นนักธนูอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ใครที่แล้วใครที่น่าจะรู้จักกับ เอ่อ Little John อะไรเงี้ยเนาะ ก็น่าจะรู้จักนะ ก็ใครชอบตัวละครไหนนะผมจากโรบินฮูดก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ก็เพราะว่าเพราะว่าใครใครชอบเมอร์ดิเมน Little John ก็บอกมานะครับว่าชอบใครนะครับ นะครับผมก็ ก็จริงๆแล้วโรบินฮูดก็เป็นเหมือนเหมือนเป็นเป็นนักธนูอะไรเงี้ยเนาะเป็นนักธนูนะครับผมที่เราคุ้นเคยกันเนาะที่แบบว่า เป็นจอมโจรหรืออะไรเงี้ยเป็นนักธนูด้วยอะไรเงี้ยเนาะเป็นพวกเหมือนจอมโจรอะไรสักอย่างหนึ่งผมจำไม่ได้เนาะโรบินฮูดนะครับ ก็ใครที่ไปอ่านประวัติของโรบินฮูดมาก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับโรบินฮูดนักธนูที่เก่งกาจอะไรเงี้ยเนาะนะครับ ก็คงประมาณนี้เนาะโอเคครับผมก็ตอนนี้ก็สำหรับใครนะผมที่ต้องที่สำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมครับผมก็โควิด สิบเก้า ก็ระบาดเหมือนเดิมนะครับผมก็ระบาดหนักนะครับสำหรับใครที่ไปฉีดวัคซีนก็อย่าลืมใส่แมสด้วยนะครับผมแล้วก็พกเจลล้างมือไปด้วยนะครับหรือใครที่อยู่กับครอบครัวที่บ้านนะครับผมก็ให้อยู่บ้านกับพ่อแม่ไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งเที่ยวกลางคืนนะครับไม่งั้นไม่งั้นไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะมีสิทธิ์ติดเชื้อได้นะครับผมก็อยากจะบอกว่าก็ช่วงนี้โควิด สิบเก้า ระบาดนะครับผมก็ตอนนี้ให้คุณผู้ชมนะผมเปิดโทรศัพท์รอก่อนเลยนะครับเดี๋ยวคลิปใหม่ผมลงเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะบอกนะครับก็อยู่กับพ่อแม่ไปก่อนนะอย่าเพิ่งออกนะครับถ้าไม่จำเป็นเนาะโอเคครับผมก็คงมีประมาณนี้ผมก็โอเคครับโอเคผมก็ใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมก็อย่าลืมกระทืบไลค์ครับผมก็โอเคครับผมขอบคุณที่ดูแล้วผมก็โอเคครับ